ทรงสวยมากมาเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้าทรงสมายค่ะ ลักษณะทรงนะคะ ลูกค้าด้านหน้าค่ะ ยกโคนธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะตรงปลายค่ะจะเป็นสไลด์ปลายง้มแบบนี้ตามแบบเลยความยาวจะอยู่ประมาณ 22 นิ้วนะคะ ลูกค้ากำลังสวยเลยค่ะ ใส่เบื่อนะคะ ลูกค้าหนีบตรงได้อะไรได้เน้นธรรมชาติค่ะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้กำลังสวยเลย สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ลูกค้าใครอยากได้สีอื่นก็มีเหมือนกันค่ะด้านหน้านะคะอันนี้งานเตรียมส่งให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ ไรผมเยอะๆแบบนี้เลย ชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าด้านหน้าค่ะ บอกเลยว่าไรผมสวยแบบนี้เวลาลูกค้าใส่ค่ะ ตัดลูกไม้ชิดไปเลยนะคะ ลูกค้าทรงน่ารักมากนะคะ ลูกค้ามัดครึ่งศีรษะได้นะคะมีผมไม่มีผมใส่ได้ค่ะ ของเราเป็นไหมฟอกเหมือนจริงนะ เห็นไหมคะเวลาลูกค้ามัดจุกอะไรแบบเนี้ยเก็บข้างแบบนี้กำลังสวยเลยค่ะ ได้ไปสระได้ด้วยนะคะ ลูกค้าธรรมชาติมากไหมฟอกทนร้อนค่ะ ฟอกมาเหมือนจริงไหมไม่เงานะสำหรับทรงนี้ค่ะ ใครสนใจรับนะคะ ลูกค้าปกติค่ะ 3,590 บาทนะคะ ลูกค้าดูด้านหลังค่ะนี่เลยนะปลายงุ้มนิดๆแบบนี้กำลังสวยเลยนะคะ ลูกค้าดูค่ะ ผมพลิ้วสวยหวีง่ายไหมนุ่มสวยหอมมากนะคะ ลูกค้าคือแบบผมสวยมากเกรดพรีเมียมเลยนะคะดูความพลิ้วค่ะนี่เลยดูดีมีน้ำหนักค่ะ ใครสนใจโปรโมชั่น 3,390 บาทแถมฟรีแคปเก็บผมนะคะ ลูกค้ามีพร้อมส่งค่ะ ใครบอกว่าพี่คะเอาสั้นกว่านี้หน่อยได้ไหมได้ค่ะ เอายาวกว่านี้ก็แจ้งได้นะคะ ดูค่ะผมสวยมาก